สวัสดีครับ วันนี้มาชมงานชิ้นพิเศษที่ผมได้ทำเอาไว้ชิ้นหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นรูปทรงก็ ใช่แล้วครับ เป็นไหมทอง super golden เลยครับ สีทองนะครับ เส้นเขายาว ตั้งแต่หัวจรดท้ายแล้วก็เป็นสีทองเหลือบเงา ทองวุบวับวับเลยครับ คราวนี้เรามาดูผมมีไอเดียยังไงในการทำงานชิ้นนี้นะครับ คอนเซปต์ดีไซน์ก็คือ พลอยเม็ดนี้เนี่ยผมเห็นครั้งแรกนะครับ เห็นนะครับ เราสังเกตด้านข้างเขาเป็นพลอยที่มีความสูงของหลังพลอยเนี่ยโค้งขึ้นสวยมากๆ ผมมองแวบแรกเนี่ยผมนึกถึง ลูกฟักครับ ลูกฟักที่เราต้มทานนั่นนะครับ แล้วเวลาเรา ชาวคนเวลามีงานวัดนะครับ ชาวบ้านชาวช่องทั้งหลายก็มักจะนำฟักแฟงแตงกวานะครับฟูกฟักเนี่ย ไปถวายวัดกัน ผมก็เลยนึกถึงลูกฟักนั่นแหละครับ ผมว่าโอ้เขาเหมือนนะครับ แล้วก็เป็นและลูกฟักลูกนี้เป็นพิเศษคือเขาเป็นฟักที่เป็นสีทองเป็นทองคำเลย สวยงดงามมากๆนะครับ เห็นไหมครับ หลังเขา จะโค้งนูนเหมือนลูก ฟักแฟงแตงกวาใช่ไหมครับลูกฟักลูกแฟง ที่เราไปต้มนะครับ เห็นไหมครับ พลอยเม็ดนี้เนี่ยเป็นลูกฟักสีทองเงาสุกอลามนะครับ ลูกฟักเนี่ยตามความหมายของ คนเชื้อสายจีนนะครับ เขาจะให้ความหมายกันว่า เป็นผัก ที่ นำเงินนำทองมาสู่ครอบครัวนะครับ จะเห็นได้ว่าเวลาเรา เขาไหว้ ตรุษจีนนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งในผัก5ชนิด ก็จะมีความหมายนำเงินนำทองมาสู่ครอบครัวนั่นเอง ผมก็จึง ได้ มันเป็นตรงกันโดยบังเอิญพอดีนะครับ ซึ่งผมเห็นเขาครั้งแรกผมก็นึกถึงฟักเลย เพราะว่าเขาสวยแล้วก็ยาว ปกติพลอยรูปไข่ที่เป็น vowel cap เนี่ย เขาจะอ้วนด้านข้างนะครับ แต่นี่เม็ดนี้ไม่ใช่ เม็ดนี้เขาจะออกรูปไข่เรียวยาว แล้วก็เหมือนฟักจริงๆ ก็เลยนึกถึงเขา เลยไปนั่งเปิดตำราดู โอ้โห ฟัก นี่ เป็นผลไม้เป็นพืชเป็นผักมงคลชนิดหนึ่งทีเดียวนะครับ ก็เลยเข้าคอนเซปต์ดีไซน์ของเราครับ สิ่งที่ผมใส่เข้าไปในงานชิ้นนี้นะครับ ส่วนแรกเลยก็คือ เป็นเพชรล้อมนะครับด้านข้างกระเป๋าของเขาเห็นไหมครับ แล้วก็ที่ก้านแหวนนะครับ ผมใส่พิเศษเข้าไปก็คือใส่สีแดงเข้าไปเพื่อความเป็นมงคลนะครับ นี่ทับทิมพม่า แล้วด้านนี้ที่ก้านเนี่ยเป็นมรกตสีเขียว นะครับ งานชิ้นนี้งดงามจริงๆครับ ด้านท้องแหวนนะครับ สวยมากพลอยเม็ดนี้งดงามจริงๆ แล้วก็มีความหมายอันเป็นมงคล มากๆทีเดียว ใส่ไปไหนเพื่อนๆถามก็มีเรื่องเล่านะครับ งานของผมเองทุกชิ้น จะมีเรื่องราวทุกชิ้นครับเพราะฉะนั้น การใส่แหวน หรือชิ้นงานที่เกิดจากพวกเราเนี่ย ก็จะมีเรื่องราวอันเป็นมงคลเสมอ ติดตามเรื่องราวอันเป็นมงคลและแหวนดีไซน์ต่างๆ จากพวกเราได้ในช่องทางนี้นะครับทางไหมทอง Channel ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามหรือมีอะไรจะสอบถามก็เข้าไปในที่ LINE แอดที่ผมให้ไว้นะครับ อาจจะในคอมเมนต์นะครับ ในคอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับกราบขอบคุณแล้วก็ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ฝาก ฟักสีทองลูกนี้นะครับ ล้ำค่ามากๆครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ